โอ้โหพวกนายดูเค้กก้อนนี้สิแค่เห็นก็อยากกินแล้ว เค้กต้องเป็นของฉัน เห็นไหมเสื้อยืดของฉันเป็นสัญลักษณ์ของวงกลมหมายความว่าเค้กเป็นของฉันเพราะมันเป็นวงกลมที่สมบูรณ์แบบ แซมเธอคิดผิดแล้วจริงๆเค้กเป็นสี่เหลี่ยมต่างหาก และทุกอย่างที่เป็นสี่เหลี่ยมต้องเป็นของฉัน ไม่ มันเป็นวงกลม ส่วนฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงให้มันเป็นรูปสามเหลี่ยม และมันต้องเป็นของฉัน หั่นออกมาเป็นชิ้น เออเห็นไหมมันเป็นรูปทรงของฉันจริงๆตอนนี้ให้แซมกับฟีบี้ทะเลาะกันไป เอออร่อยมาก แซมฉันจะพูดอีกครั้งเดียวนะและครั้งสุดท้ายเค้กเป็นสี่เหลี่ยม ใครสนล่ะยังไงฉันก็ได้กิน โอ้ใช่แค่อีกสักชิ้นก็ไม่เลว ฟังนะฟีบี้เค้กไม่สามารถเป็นสามเหลี่ยมได้เพราะมองจากด้านบนเป็นวงกลมนะ ใช่ใช่ทั้งสี่เหลี่ยมและวงกลมแต่ว่ายังไงล่ะ โอ้ใช่ มันเป็นของฉัน ไม่ของฉัน ของฉันให้ดีๆนะในเมื่อพูดกันไม่เข้าใจต้องใช้กำลัง เดี๋ยวก่อนนะแล้วเค้กไปไหนอะ อืมอร่อยจังเลยอะโอ้พวกเธอทะเลาะกันเสร็จแล้วเหรอฉันทำตามกฎทุกอย่างนะมันเป็นชิ้นสามเหลี่ยมอะ สามเหลี่ยมเหมือนเสื้อยืดของฉัน สวัสดีทุกคนพวกเธอกำลังอยู่ใน challenge อาหารทรงเรขาคณิตพัสดุมาส่งแล้วรับไปสิ ในรถมีโดริโต้รสเผ็ดด้วยอะมันเจ๋ง อ๋อมันฝรั่งทอดสุดเผ็ดสำหรับฉันคนเดียวจริงๆงั้นเหรอ อ๋อก็ได้ฉันพร้อมที่จะพ่นไฟออกจากปากแล้ว โอ้มันเป็นรูปสามเหลี่ยมต่างหาก แอนดี้กินนาโชซะ มันสำหรับนาย อะไรนะนาโชเหรอสามเหลี่ยม โอ้ก็จริงด้วยมันสำหรับฉันตรงเป๊ะเลยแต่มันเผ็ดมากๆต้องการถังดับเพลิงแล้วล่ะ เอ๊ะแอนดี้ขี้แพ้ ตอนนี้เขาจะกินมันฝรั่งทอดรสเผ็ด โอ้แม่จ๋าน่ากลัวจังเลยโอ้แต่เดี๋ยวก่อนนะ ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆขึ้นมาได้แล้วฉันสามารถเป็นมันฝรั่งทอดสามเหลี่ยมให้เป็นทรงกลมใหญ่ๆได้ด้วยการใช้ซอสเผ็ดอันนี้เฮ้อ ใช่แล้ว มันลองกันเลย เป็นไงล่ะ ตอนนี้มันฝรั่งทอดไม่ใช่ของฉันอีกต่อไปแล้ว นี่คือของนายแซมเพื่อนรักของฉันเอาไปเลย อะไรนะ ทำไมนายต้องทำแบบนั้นด้วยอ่ะ ตอนนี้มันเป็นทรงของฉันจริงๆด้วย เอาล่ะ มันลองกัน โอ้โอ้ไม่ แถมยังมีซอสพริกเพิ่มขึ้นมาด้วย ไฟมาแล้ว อ้า แอนดี้ ฟีบี้ พวกเธอเป็นยังไงกันบ้าง แซม เลิกพ่นไฟได้แล้ว ไม่งั้นไหม้หมดแน่ ดีนะ พวกเธอฉันขอโทษแต่มันฝรั่งทอดมันเผ็ดมากอะ แล้วของกินอยู่ที่ไหนอะแปลกจังเลยโอ้มีบางอย่างตกลงมา โอ้เจ๋งไปเลย ยังมีอีกมั้ย ไม่เหรอ โอเค งั้นก็มันคืออะไรอะ โอ้ว้าวมันคือแพนเค้ก น่ากินจังเลย เฮ้ย น่ากินอะไร มันเป็นวงกลมนะ มันเป็นของฉันต่างหาก เออ นั่นก็จริง ตอนนี้จะทำอะไรที่น่ากินกว่าเดิม ฉันจะราดน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ลงไปบนแพนเค้กแสนอร่อยของฉัน เพราะมันเข้ากันได้ดีอย่างลงตัวเลย มาลองกัน โอ้ใช่แล้ว นี่มันสุดยอด วิเศษมากๆ ฉันพร้อมที่จะกินให้หมดทุกคำเลย ให้ตาย ฉันกินแพนเค้กทรงกลมได้ยังไงกันนะ ไอเดีย ฉันมีแม่พิมพ์สี่เหลี่ยมด้วย ฉันสามารถใช้มันตัดแพนเค้กออกมาเป็นสี่เหลี่ยมได้ แล้วก็จะได้กิน นี่เยี่ยมไปเลย แซม ไม่อยากทำให้นายเสียใจนะ แต่ตอนนี้แพนเค้กของนายไม่ใช่ทรงกลมแล้วแต่เป็นสี่เหลี่ยม ตอนนี้หมายความว่าเป็นของฉัน ตอนนี้ก็ตาฉันสนุกแล้วสิ แต่ว่ายังขาดวิปครีมอยู่ เสร็จแล้วก็มาลองกัน ให้คะแนนงานของฉันสิ ฉันตั้งใจมาก เกิดอะไรขึ้นอ่ะ แอนดี้ หยุดหัวเราะนะ โอ้ครีมหกนิดหน่อยเอง แต่นั่นไม่ทำให้แพนเค้กแย่ลงสักนิด ตรงกันข้าม มันอร่อยมาก ไม่ผิดหวังจริงๆ โอ้ ฉันก็อยากลองแพนเค้กเหมือนกันนะ ฟีบี้ยังเหลืออีกชิ้นสุดท้าย ฉันต้องทำสามเหลี่ยมจากสี่เหลี่ยม มันง่ายเหมือนปอกกล้วย ดาบ lightsaber ของฉันจัดการเรื่องนี้เอง ฟีบี้ ตัดแพนเค้กด้วยสีอะไรดี โอ้ ฉันว่าสีแดงเหมือนกัน ตอนนี้ฉันมีเค้กสามเหลี่ยมสองชิ้นแล้ว ฉันทำสำเร็จ ฮ่าฮ่า โอ้ ฉันไม่ได้วางแผนตัดจานด้วยนะ แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เอาล่ะ ได้เวลาลองแพนเค้กแล้ว โอ้ นี่มันอร่อยมาก เฮ้ย อย่ามานั่งจ้องตอนฉันกินสิ ครั้งนี้พวกเราจะได้อะไรนะ โอ้ว้าวพวกนายดูสิรถไอศครีมมาหาเราด้วย ลาก่อนไอศครีม เขาที่ไอศครีมเจ๋งๆให้เราด้วย มีทั้งโคนวาฟเฟิลไอศครีมหนึ่งลูกแล้วก็ช็อกโกแลตแท่ง วิเศษ ฉันจะได้กินไอศครีม เฮ้ เธอไม่สังเกตหรือเปล่ามันเป็นสี่เหลี่ยมนะหมายความว่าเป็นของฉัน ส่วนฉันจะเอาของฉันไอศครีมอันนี้มันเป็นของฉันแล้ว โอ้ใช่เห็นไหมล่ะ อะไรกันแล้วเหลืออะไรให้ฉันบ้างอะ เดี๋ยวก่อนนะฉันได้แค่โคนเองเหรอ ทำยังไงดีอะ งั้นก็มาลองกัน เออมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ ฉันรักไอศครีมมากๆโดยเฉพาะเป็นลูกกลมๆแบบนี้ เจ๋งไปเลยอร่อยมากๆด้วยแล้วก็เย็นนิดหน่อยแต่ยังไงฉันจะกินให้หมด ส่วนฉันมันช็อกโกแลตแสนอร่อยไม่มีอะไรดีไปกว่าช็อกโกแลตแล้วมันคือขนมที่หวานที่สุดแล้วก็อร่อยที่สุดจะกินให้หมดเลย เออฉันกินโคนวาฟเฟิลเกือบหมดแล้วฉันชอบมันด้วยซ้ำ ฮะฟีบี้เธอมีช็อกโกแลตเต็มหน้าเลย เกิดอะไรขึ้นกับแซมอะ มีอะไรงั้นเหรอ แซม ทุกอย่างเรียบร้อยดีเออเออทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมฉันแค่แข็งนิดหน่อยอะ นั่นมันคืออะไรอะ นั่นมันสามเหลี่ยมนี่มันต้องเครียดนะจะกินเองเพื่อน และครั้งนี้พวกเธอจะได้อะไรกันนะมันโต๊ะว่างเปล่าอยู่เลยและของกินหายไปไหนหมด ฉันเป็นมนุษย์สามเหลี่ยมอืม ส่วนฉันจะเล่น Pop It มันเจ๋งมาก ฉันไม่มีอะไรให้ทำเลยอะอ๋อจริงด้วยฉันมีกระเป๋าเดินทางที่มีของอะไรอยู่ มันคือสมบัติของฉันเองมันคือแซนด์วิช มันดูน่ากินสุดๆอืมเอออะไร ต้องการอะไรอะแซนด์วิชเป็นสี่เหลี่ยมนะไม่เข้ากับนายหรอก ฟีบี้เธอคิดผิดแล้วอะไรอยู่ในแซนด์วิชล่ะ อืมนั่นไงอาหารทรงกลมมันคือมะเขือเทศและก็แฮมเป็นของฉันแน่นอน ฉันจะกินให้หมดเลยแล้วเธอก็กินแซนด์วิชได้ อืมนี่มันอร่อยมาก ฟีบี้อย่ามองฉันแบบนั้นสิช่างเถอะฉันจะหันไปทางอื่น อ๋อถ้ากินวงกลมเสร็จแล้วงั้นฉันจะกินแซนด์วิชที่เหลือ แอนนี่ต้องการอะไรอะ ทำอะไรเนี่ยโอ้ไม่นะแซนด์วิชสี่เหลี่ยมของฉัน ฟีบี้เธอต้องรู้จักแบ่งปันเพื่อนๆนะอย่าลืมว่าแซนด์วิชสามเหลี่ยมต้องเป็นของฉันคนเดียว อืมนี่มันอร่อยจังเลยขอบคุณสำหรับของอร่อยๆนะฉันชอบมันมากๆฉันทำมันเพื่อตัวเองนะไม่ใช่เพื่อพวกนายพวกเขากินหมดเลย โอ้ไม่นะฉันไม่เหลืออะไรให้กินแล้ว โหแตงโมรูปทรงแปลกประหลาดมีทั้งสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม สุดยอดเลยและทรงกลม ฮะฉันชอบแตงโม รีบมาดูข้างในกันดีกว่าเดี๋ยวฉันมานะแป๊บหนึ่ง เอาละถึงแล้วโหสูงจังฉันอยู่สูงพอแล้วล่ะ เธอจะทำอะไรอ่ะไม่นะอย่า ระวัง โอ้ยช่วยด้วยฉันมองไม่เห็นอะไรเลยเออเออขอโทษนะเน็ตเดี๋ยวฉันช่วยเอง เมื่อกี้มันน่ากลัวมากฉันบอกแล้วไงว่าอย่าทำแบบนี้ เลิกโมโหนะเดี๋ยวฉันเช็ดให้ เรียบร้อยดีขึ้นแล้วเห็นมานายกังวลเกินเหตุเอาล่ะอย่างน้อยฉันก็จะได้ลองแตงโม อ๋อ น่าสนใจจังเลยอ่ะหวังว่ารสชาติจะอร่อยเหมือนที่เห็น อืมมันคืออมยิ้ม สุดยอดเหลือเชื่อหยุดกินไม่ได้แล้ว อะไรกันเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆฉันจะกินมันให้หมดเดี๋ยวนี้ ใช่แล้วใช่แล้วกัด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  โอ้ยระวังด้วยฟันน่ะทนดูไม่ไหวจริงๆเท่านี้ก็เรียบร้อยไม่เอานะฟันไม่เห็นเจ็บเลยเห็นไหมยังอยู่ดี โอ้ไม่นะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ฮ่าเราบอกเธอแล้วคุณยายฟีบี้ ฮะ ไม่จริงนะฟันฉันน่ะต้องเอาฟันกลับเข้าที่เดิม เฮ้ยฮะเขายังชั่ว โอ้ไม่เลวเลยเอาล่ะงั้นก็ถึงตาฉันแล้ว โอ้โหอะไรเนี่ยเหมือนจะเป็นสี มันไม่ใช่สี ฉันเข้าใจแล้วฉันได้เค้กก้อนโตแสนอร่อย มาหั่นกันเถอะ ดูข้างในสิเหมือนแตงโมเลย มาลองชิ้นใหญ่ๆกัน อืมมันอร่อยมากๆเลยอะทั้งใหญ่และก็วิเศษ เหลือเชื่อโอ้ทั้งหมดเป็นของฉัน ใช่แล้วนี่มันบ้าไปแล้วฉันโชคดีจริงๆใครจะอดใจไหวล่ะโอ้ยหน้าเลอะเทอะไปหมดเลยเฮ้อไม่เป็นไรนะมันก็อร่อยอยู่ดี ว้าวขนมใหม่ดูสิน่ากินทั้งนั้นแซนด์วิชป๊อกกี้ ส่วนฉันได้กระบองเพชร เจ็บมากไม่ใช่ทุกคนที่จะโชคดี ไอเดีย เรามาตัดหนามกันเถอะ อีกแป๊บหนึ่ง ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ยระวังด้วยหนามนะ มันพุ่งมาทางเรานะโอ้พระเจ้า หน้าฉันมีหนามเต็มไปหมดพอกันทีมันเจ็บนะ ฉันจะจัดการเธอต้องเอาหนามออกก่อน อ๋อขอโทษเพื่อนรักเอาล่ะได้เวลาลองแล้วเฮ้ยเป็นไงเป็นกัน ฉันว่าฉันไม่ชอบเลยอีมันน่าขยะแขยงอะ ไม่ เป็นไปไม่ได้ที่จะกินมัน ฮะ สมน้ำหน้า เอาล่ะ ตอนนี้ถึงตาฉันแล้ว ฉันจะกินแซนด์วิชแสนอร่อย แต่ แต่มันมีกลิ่นเหม็นๆนะ ให้ตายเถอะ ใครกันนะใส่ชีสเน่าในแซนด์วิช ไม่มีชีสคงดีกว่าค่อยยังชั่ว อ้าว อร่อยจังเลย ฉันชอบแบบเนี้ย สุดยอด กินหมดแล้ว นี่นี่เราเกินไปนะ เธอลืมอะไรหรือเปล่า ไม่ ฉันไม่อยากกินนะ มันเหม็นนะ รสชาติก็แย่พอๆกับกลิ่น จะอ้วกแตก ฉันต้องฝืนทน โอ้พระเจ้า ในนี้เราไม่มีอากาศ เราต้องการอากาศบริสุทธิ์ โอ้ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างอะ งั้นมาลองใช้เครื่องดูดฝุ่นจิ๋วกันเถอะ ดูดกลิ่นเหม็นๆออกให้หมด ฮ่าสำเร็จ ใครกันล่ะที่ฉลาด ฉันเองไง คอยยังชั่ว งั้นตอนนี้ก็ถึงตาฉันแล้ว มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ว้ากลิ่นก็หอม อะไรเนี่ย คอยดูนะ ฉันทำอะไรให้ดู เอาป๊อกกี้มาต่อกันแบบนี้แล้วก็กลายเป็นสามเหลี่ยมของฉัน งั้นฉันขอลองบ้าง รอแป๊บหนึ่ง ฉันจะทำพระอาทิตย์กลมๆจากป๊อกกี้ ไม่นะไม่ได้ อย่าแตะต้องป๊อกกี้มันเป็นของฉัน ทั้งหมดของฉันคนเดียว และฉันก็มีไอเดียแล้ว ฉันจะอุ่นมันสักหน่อย นี่ไงไดร์เป่าผม เอาละมาดูกันเลยจะเกิดอะไรขึ้น โหน่ากิน อืม ใช่แล้วสุดยอดอะ อร่อยจนต้องเลียมือ ฮะสมน้ำหน้าอิจฉาไปนะ ไม่เลวเลยเป็นอะไรที่แปลกใหม่และน่าสนใจ โหดูสิสีสันสดใสอะ ว้าวเหลือเชื่อไปเลย ต้องตรวจสอบมันต้องอร่อยแน่ๆ อืมใช่ฉันมีความสุขจัง ลิ้นก็เปลี่ยนสีได้เป็นสีแดงฮะถ้างั้นก็มาลองอีกชิ้น สีส้มโห สุดยอด แบบนี้ไม่มีทางเบื่อแน่นอนแล้วถ้าลองทุกสีพร้อมกันจะเป็นยังไง ว้าวสวยมากสายรุ้งดูสิสายรุ้ง โหใช่เจ๋งเลย งั้นตอนนี้ก็ถึงตาฉันแล้วฉันมีเมนทอสเต็มกระปุกแต่มันไม่ใช่กระปุกธรรมดานะแต่เป็นสี่เหลี่ยม ลูกอมก็เป็นสี่เหลี่ยม แล้วจะเป่าลูกโป่งเป็นสี่เหลี่ยมไหมอะสี่เหลี่ยมจริงๆด้วยสุดยอดเลย โหเหลือเชื่อว้าวเจ๋งอะ แต่แย่จังที่ฉันได้สิ่งนี้มันเผ็ดเหลือเชื่อ น่ากลัวจนไม่กล้ากิน แต่ว่านะ มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ฉันอาจจะชอบมันด้วยซ้ำอ๋ออยากกินอีก อร่อยจังเลย สุดยอด ฉันพร้อมกินให้หมดแล้วล่ะ ใครก็หยุดฉันไม่ได้นะจุดนี้ โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย มาแล้ว ตอนนี้แหละ พระเจ้าช่วยไฟ ระวังหลบ เหมือนภูเขาไฟระเบิด ฉันว่าฉันต้องดับไฟ น้ำแข็งสู้กับไฟ ฉันพร้อมแล้ว เอาล่ะ เอาไปเลย เป็นไงล่ะ เฮ้ย ข้ายังชั่วขอบคุณนะ ว้าว ครั้งนี้มีของกินที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยอ่ะ เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เห็นมะพร้าว มันทั้งแข็งและก็หนา โอริโอสี่เหลี่ยมชิ้นใหญ่เหลือเชื่อไปเลย มันคือช็อกโกแลตที่อร่อยที่สุดในโลก งั้นก็มาลองชิมกันเถอะ และมันยังเป็นสามเหลี่ยมด้วย รูปทรงของฉัน วิเศษไปเลย อร่อยมาก ฉันดีใจจนแทบจะล้มทั้งยืน ทั้งหมดเป็นของฉัน มีเยอะ เยอะจริงๆ สะใจสุดๆ เออ หยุดกินไม่ได้แล้ว ฟีบี้ใจเย็นใจเย็นก่อน ต้องการอะไร ไม่มีอะไร ฉันนึกว่าเธอเป็นซอมบี้ ตาเธอแล้วมีอา เยี่ยมเลย มากระท้อมะพร้าวกัน นี่แน่ ไม่ได้ผลนะต้องคิดอะไรสักอย่าง ใช่แล้วค้อนทุบทุบทุบเฮ้ย ไม่ ไม่ได้ผล อย่างอื่นล่ะ เฮ้ย ไม่ได้เหมือนกัน ฉันรู้แล้วอะไรจะช่วยได้ เอาละมาตรวจสอบกันเลย เย้ ฉันรู้ว่ามันต้องสำเร็จ แล้วข้างในมีอะไร ว้าวเซอร์ไพรส์หวานหวานงั้นก็มาลองกันเลย ว้าวดูน่าอร่อยอะนี่สิความสุขจากสวรรค์ชัดๆฮะสุดยอดเลย นี่เน็ตถึงตานายแล้ว ได้เลยในที่สุดงั้นก็มาลองกันเออมันไม่ง่ายอย่างที่คิดอะจะยกได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยหมดแรงแล้ว ฉันต้องการตัวช่วย นี่แหละตัวช่วย อีกนิดนึงใกล้แล้ว โอ้จะไปไหนอะฮะระวัง เมื่อกี้มันคืออะไรเฮ้ยหน้าฉัน โอ้ อร่อยนั่นเนี่ยฮะสุดยอดเลยอ่ะ อืม